จะเป็นยังไงครับผมลานเบาสตาร์ทติดง่ายครับผม เนี่ยเป็นเครื่องที่สองของผมนะครับ เครื่องแรกนี่ใช้จนโหลูกสาวจน ขึ้นม.6 ปีนี้คิดดูครับผมซื้อมาตั้งแต่ลูกสาวอยู่ ม.1ใช้หลายมือครับตัวนั้นมันเลยไปก่อน เนี่ยตัวนี้ ก็ติดใจครับผมตัดไม้ไผ่โอ้โหสุดยอดครับผมดูเลยครับพี่น้องเอ้ยเปิดโชว์ขึ้นสตาร์ท เหยียบนะครับ เกียร์เดียวติด นะครับ เรียบร้อยครับเห็นบ่นี่ครับผม ไม่เจ๋งจริง ไม่กล้าท้าให้ลองหรอกครับผม ปากดูที่กล้าเลยครับผมสองใบเทาครับ สองใบเทาต้นๆครับผมปากเลย หายห่วง